จังหวัดหนองคาย ประเพณีบุญบั้งไฟเทศบาลตำบลวัดธาตุ เทศบาลตำบลวัดธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี 2565 เพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล พืชไร่นาข้าวจะได้เจริญงอกงาม อีกทั้งเพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้รู้ถึงคุณค่าในการรักษาและอนุรักษ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี รวมถึงการมีส่วนร่วมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 28 พฤษภาคม 2565 ณ ถนนภายในหมู่บ้าน บ้านเมืองบาง ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมา วัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ประจำปี 2565 ที่เทศบาลตำบลวัดธาตุ ร่วมกับหมู่บ้านในเขตตำบลวัดธาตุจัดให้มีขึ้น นายปราโมทย์ สุขสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดธาตุกล่าวว่า งานประเพณีบุญบั้งไฟประจำปี 2565 ที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล พืชไร่นาข้าวจะได้เจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์ เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้รู้ถึงคุณค่าในการรักษาและอนุรักษ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี รวมถึงการมีส่วนร่วมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และเพื่อเป็นการส่งเสริมบทบาทหน้าที่ของเทศบาลตำบลวัดธาตุในการส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณี ศิลปะและวัฒนธรรม ภายในงานจัดให้มีกิจกรรมการตกแต่งริ้วขบวนรถแห่ การจัดขบวนฟ้อนรำ การร้องคำเซิงบั้งไฟ การประดับขบวนรถแห่ และประดับตกแต่งบั้งไฟ และมีการจุดบั้งไฟขึ้นสูง โดยมีขบวนแห่บั้งไฟจากการรวมตัวของหมู่บ้านต่างๆเข้าร่วมจำนวน 5 ขบวน จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน
ของเรานะคะ
ท่านกำลังลองเนี่ยทดสอบท่านลองปลูกเนี่ยทุเรียนนะครับอยู่ที่
นี้นะคะกำลังมาดูศึกษาวัฒนธรรมประเพณีของ
ผู้ออกผลนะครับทางนายกนะครับจะจัดงานเสือนะครับปีนี้ปีขาน ก็แสดงว่าถึงฤดูทำไร่ทำนาบุญบั้งไฟ
นางฟ้าอย่าลืมสวัสดีค่ะท่านบัณฑิตนะคะ
และก็ผู้ช่วยอ้อยนะครับบ้านคน
ผ่านพุ่มนะคะนำโดยท่านประธานสภาท่านประธานสติ
และก็ แม่จวนลำเซิงนะครับของพิธานี เสียงตบมือต้อนรับ บ้านทิพย์ธานีหมู่ 14
นะคะรถพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10 นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าปีก็กระซิบมาเหมือนกันวันนี้ท่านก็คัดเหมือนกันนะคะท่านที่ปรึกษา
โควิด -19 นะครับท่านรองบุญเกิดนะครับจะเอาทุเรียนจากสวนท่านมาโชว์นะครับ ตอนนี้นะครับ
ผู้เฒ่าลูกลูก
ครับ
ไปฟังได้
ผู้ชายค่ะผู้ชาย
ได้ฟัง
ขอตอบ
แล้ว
อย่างมั่นใจเลย
แล้วทวง
รอยยิ้มหวานมากนะคะ
ต่อด้วยนะครับรถนาย
บ้านเรือเฮามีเขามีปลาบ้านเรือเฮามีเขา
ผู้ใหญ่สำราญชัยสาลี
และขาง เป็นตาของบึงหนองคายความลง หนองคายจนได้กลายเป็นหนองท่องเที่ยวจนได้กลาย
ผู้ก็จะมาช่วยอีกทีนึงนะครับอันนี้คือนะครับแบ่ง
อันนี้หมู่ 7นะคะก็จะมีการร่วมด้วยช่วยกันจากหมู่ 8นะคะ
บานเย็น
สีบานเย็นค่ะ
บานเย็นนะครับ